มาทำอะไรพี่
เสียตังค์ไงเฮีย อ๋อตอนนี้เรามาดูอะไร ข้างในเครื่องของ3ดอนะครับ ดูกันว่าจะเสียเท่าไหร่หมดเท่าไหร่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับวันนี้
โอ้ของบ้านเลย อยากได้สัก เครื่องเคสัก315บวกประมาณนี้พี่
<laughs>
มีอะไรบ้าง อ๋อพี่เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้ครับที่คุยไว้
อืม
จะประมาณนี้ ลองดู
มันก็จะเป็น ก้านใช่ไหมพี่
ก็มีลูกมีก้าน
อันนี้ลูกอะไรพี่
แอเรียสครับ
พี่เต้เปิดหน่อยก็ได้พี่
ได้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น แอเรียสหัวนูน
อืม ก็ประมาณนี้ไงพี่
ใช่หรืออยากได้นูนกว่านี้ก็มี มันก็มีข้อดีข้อเสียกำลังอัดเยอะมันก็
ขอดูหน่อย
เนี่ยครับเห็นไหมอันนี้มันจะแหลมเป็นสันขึ้นมาเลยอันนี้ของเวสโก้
อ๋อก็จะนูนหน่อยใช่ไหม อืม อืม
88
อ๋อแล้วกำลังอัดยิ่งเยอะมันยิ่งทำให้เรา แรงมาเยอะขึ้นหรือ
ใช่กำลังอัดเยอะเวลาเผาเวลาจุดระเบิดมันก็รุนแรง
อืม
แรงม้ามันก็เยอะ
แล้วพวกวาล์วต้องเปลี่ยนตามแรงอัดไหมหรือว่าไม่เกี่ยว อยู่ที่ฝาหรือยังไงผมไม่เข้าใจว่าไอหัวนูนไม่นูนไม่นูนมันต่างกันยังไง
วาล์วใช่ไหมครับ วาล์วมันก็ มันจะช่วยเรื่องความแข็งแรงหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิด
อ่า ไม่ผมอยากรู้ว่าลูกเนี่ย ไอหัวนูนยิ่งหัวนูนมากเนี่ยมันยิ่งทำอะไรดีขึ้น
กำลังอัดมันก็เยอะ
ความอัดมันเยอะขึ้นความอัดเยอะนี่ทำให้ยังไงขึ้นแรงขึ้นเหรอ
ใช่ และ จุดระเบิดแรงขึ้น
ผมอันนี้ผมไม่ทราบนะผมถามเป็นความรู้
ใช่
จะดูลูกนี้สวยนะ แล้วก็มี อันนั้นอะไรพี่
อันนี้วาล์วครับวาล์วก็มีสองยี่ห้อมี เฟอร์เรียมีซูเปอร์เทค
อืม
อยู่ที่
อยู่ที่ตังค์ที่งบอะ
จริงๆละ จริงๆราคามันเท่ากันนะไอ้ของพวกเนี้ย
<laughs> อ๋อเท่ากันใช่ไหม
มันอยู่ที่ หลายปัจจัยอะนะพูดถึงถ้า NA
อืม
NA ระดับ300ม้าใช่ไหม
315ขึ้น
ถามว่าเหนียวเหนียวกับเทอร์โบอ่ะมันต้องวัดด้วยเทอร์โบระดับกี่ม้า
สัก700
ถ้าเทอร์โบ700มันก็จะงบไม่เท่า NA นะ มันงบผมว่ามันจะคูณ2เลยนะ
มันจะบานปลายกว่าใช่ไหม
อย่าง NA ปอกเราใช้ปอกเดิมได้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเทอร์โบมันต้องโดนในพวกนี้นะ ต้องโดนปอกดาร์ตันอีก
อ๋อคือต้องเปลี่ยนปอกอัพขึ้นมาอีก
ใช่
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ใช่เสื้อสูบมันเพราะแรงอัดในเทอร์โบมันเยอะขึ้นมาอีก
ได้รู้ไว้
ไม่งั้นปอกไม่แตก
ก็คือว่าที่เขาทำแบบว่าปอกเดิม มีลูกมีก้านเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวก็ระเบิดใช่ไหมถ้า high boost เยอะๆโอเค
ใช่ ใช่ใช่ อ่ะอย่างน้อย อันนี้ก็มีแค่ลูกก้านแคม
อ่า
ใช่ไหม
วาล์วสปริงวาล์ว
อ่า
ไอ้ปั๊มน้ำมัน
อ่าใช่
ระบบน้ำมัน
ใช่แต่เทอร์โบเนี่ย
แล้วก็ท่อไอดี
ทุกอย่างที่ NA พูดมาเนี่ยเทอร์โบ
ต้องคูณ2เข้าไป
ต้องมีพื้นฐานลูกก้านข้อวาล์วอะไรทุกอย่างเทอร์โบก็ต้องมี
อ่า แต่เพิ่มอะไรไปอีกนอกจาก
เพิ่มเทอร์โบ
อ่า
wastegate
อืม
อินเตอร์
อืม
blow-off
แล้วก็ทำให้มันตรงอีกใช่ไหม
ท่ออินเตอร์
โอเค
ทุกอย่างอีกอันเนี้ยไอชุดเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย
มันจะหลายบาท
เทอร์โบลูกนึงก็7-8 หมื่นแล้วนะเบิกใหม่
ใช่ precision เพราะเราใส่ผมใส่ precision แล้วล่ะ
<laughs>
ก็ผมคิดในใจแล้วล่ะผมอยาก NA แล้วพอแรกก็ไปลองมาละลอง
อ่า
NA 300กว่ามาแล้ว
อืม
ก็โอเคแล้ว
ก็แวดดีแหละ
เพราะว่าเทอร์โบผมมีเยอะแล้ว
อืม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 ใช่ใช่
มีรถที่มีทำเทอร์โบเยอะแล้วก็โอเคก็เอาเป็น NA นะครับก็ คงชอบกันแหละ
ตามใจแฟนๆแฟนๆเรียกร้อง
อยากได้ NA ก็จัดไปให้
เข้าใจ แต่คราวเนี้ย
ไอของพวกนี้เราควรตามใจช่างหรือตามใจกู
ต้องอยู่ที่เราไงถ้าเราพอรู้ใช่ไหมสมมติว่าอย่างผม
เอาตรงๆนะผมเนี่ยกับ Honda ในศูนย์เลย
ศูนย์เราก็ต้องเชื่อช่างดิงั้น
ศูนย์
ถ้าช่างก็เคยทำมาเราก็
ไอช่างเราก็เก่ง B ซะด้วยไม่เก่ง
อ่า
K ด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้อยู่แล้วเงี้ยก็แชร์กันว่า ช่าง อยากได้อย่างนี้เราคิดว่าอย่างนี้
ตอนแรกผมก็ทำอู่ที่เขาทำ Honda เยอะแหละทำ K เยอะอะแต่โอ้โหไม่ไหวคิว เหนื่อย
เนี่ยครับ
อ๋อผมขอดูหน่อย
อันนี้
ไอ้ดำกับเทานี่คือเหมือนกันวัสดุเหมือนกันทำไมดูมันช่วงชักมันยาวกว่าพี่ อันเนี้ย
เท่ากันเหรอครับอันนี้วาล์วบี
อ๋อโอเค
แต่ให้ดูเป็น
ให้ดูเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างเฉย ว่าอันนี้อย่างดำก็ซื้อมา
โอ้ยเหี้ยลูกใหญ่เหมือนกันนะ
รายละเอียดมันก็แล้วแต่คนนะครับว่าช่างเขา เป็นยังไง
ในความคิดของพี่ไอแอร์เลียสกับลูกอันเนี้ยมันยี่ห้ออะไรวะ
เวสโก้
เวสโก้เนี่ยมันอันไหนมันน้องใหม่อันนี้น้องใหม่ป่ะหรือมันเก่าทั้งคู่
ทั้งคู่
ในวงการมันเก่าทั้งคู่แต่นี่ดังกว่านะ
ใช่ มันก็แล้วแต่คนอีกแหละบางคนเขาก็ไม่ชอบอันนี้นะ
แล้วแต่คนชอบนะผมว่านะ
อืม
แล้วแต่คนชอบมากกว่า
เหมือน บางคนชอบขับเบนซ์บางคนชอบ BM อะไร
BM มันก็เหมือนอารมณ์นั้น
ใช่แต่โรงงานมาตรฐานอะผมว่า
ผมชอบประหยัดตังค์เดียว
แต่ถ้าถูกนี่ถูกกว่านะ
มันถูกกว่าเยอะไหมพี่สักประมาณสัก
ไม่เยอะหรอกพันหลักพัน
พันหลักพัน
พันสองพัน
แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องแอเรียสกับลูกยี่ห้อเนี้ยไอเนี้ยคนจะสนรู้จักเยอะกว่าอย่างเช่นลูก CP ลูกอะไรอย่างเงี้ยไอพวกเนี้ยจะคนรู้จักเยอะกว่า
ใช่ เพราะตอนเนี้ยแอเรียสกับ CP เป็นโรงงานเดียวกัน
อ๋อแล้วผลิตคนละแบรนด์เหรอ
ใช่เป็นโรงงานเดียวกัน
แล้วหัวเหมือนกันไหม อาร์เทอรี่เหมือนกันไหมแบบ รูปลักษณ์เหมือนกันไหม
คล้ายๆแต่ไม่เหมือน
คล้าย
ใช่
เพราะตอนทำยูอ่ะไม่ศึกษาเลยเพราะว่าพี่น้อยแกจัดให้ทุกอย่างเลยลูกก็ไม่ได้ซื้อเองอะไรก็ไม่ซื้อเองมีเนี่ยลำบากเพราะว่าเราไม่เคยเล่น
อ่า
แล้วเราเห็นแม่งปอกกันเยอะมาก เห็นไปเดี๋ยวปอกเดี๋ยวปอกเราก็เลยแบบ
ฮอนด้านี้มันปอกเพราะว่า ส่วนมากนะ ปอกกับเกียร์ที่มีปัญหากัน
เกียร์เป็นปัญหายังไงพี่เป็นปัญหายังไงเกียร์
ถ้าอย่างเป็นรุ่นเล็กๆอย่างพวก L15
อ่า
แจ๊สอะไรเงี้ยส่วนมากก็เกียร์แตกพอแรงม้าเยอะๆด้วย
อืมอืม
ของเดิมมันมากี่เท่าไหร่เองอะ100 ม้าเอง
อืม
ใช่ไหมแจ๊สวีโออย่างเงี้ยพอเซตโบ500-600ก็ไม่รอด
แล้วอย่างนี้คือ step มันเป็นสูตรสำเร็จไหมพี่หมายถึงว่าลูกนี้ก้านนี้น็อตนี้ ท่อไอดีนี้วาล์วนี้ มันคำนวณเลยป่ะว่ากี่ม้าโดยที่ไม่ได้ขึ้น dyno
คร่าวๆก็ประมาณ300บวก
บวกนี่คือบวกไปเยอะแค่ไหนบวกลบไหมหรือบวกอย่างเดียว
ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมก็ประมาณ300บวก 300 หลักสิบอ่ะ
ตีเป็นลิงมอนซูนนะเอาลิงมอนซูน300เท่าไหร่ได้พี่ชุดนี้
300กับหลักสิบอ่ะ
หลักสิบใช่ไหมถ้าไม่ถึง300ก็อยู่ที่ช่างแล้วล่ะ
ส่วนมากหนีกัน
<laughs> ผมศึกษามานิดนึงผมเห็นไอ้ก้าน K1 กับไอ้ก้าน IBC เนี่ยทำไมขนาดของตัวก้านเดี๋ยวพี่เปิดให้ผมดูหน่อย
เปิดดูเลยครับ
อยู่ดีๆไม่ว่าดีอะผมอะ
หาเรื่องเสียตังค์
เรื่องเสียตังค์อะ
นี่อันนี้เป็นตัวใหม่
เนี่ยดูนะดู
เรียก i-beam
แม่งอันนี้แม่งโคตรใหญ่เลย แต่พี่ดูพี่หยิบ K1 ให้ผมหน่อย คือผมมองนานแล้วแม่งถูกกว่าด้วย K1 อะแต่ว่า
มันเล็กนะ
ไอเนี่ยข้อนี้มันเล็กมากเลยอะไอข้อตรงเนี้ย เฮ้ยจะเอาจริงแม่งก็ไม่ต่างว่ะพี่
ไม่เดี๋ยวดู ความหนาของขอบอย่างเงี้ยดิเนี่ยข้างๆเนี่ย
แล้วดูเนื้อผิวมันอะ
มันคนละแบบ
เนื้อผิวมันคนละงานนะพี่เนาะมันต่างกันกี่พันเนี่ยคู่นี้
โอ้พี่ต่างกันเป็นหมื่นนะแต่ดูที่มันผลิตด้วย
โอเคจีน โอเค
แต่นี่มันอเมริกา
โอเค ก็คือจีนกับนอกเอางั้นเถอะก็คือเซินเจิ้นกับอเมริกา
แต่เนี่ยถามว่าจีนไหมมันก็ เป็นแบรนด์อเมริกา
ไม่เป็นแบรนด์ของอเมริกาแต่จีนผลิตโอเคโอเคก็เข้าใจได้
แต่โรงงานมันผลิต ใช่ก็เลย
เพราะว่าเนื้อวัสดุอ่ะเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยเพราะเราไม่ได้เห็นรูปไงไอเราเห็นรูปแต่เราไม่เห็นตัวจริงเนี่ยมัน
ถ้ามาดูของจริงอย่างเงี้ย
เนื้อวัสดุเนี่ยเนื้อมันต่างเลย
ข้อเดิมอยู่ที่มันคือชาร์ปเนี่ยของซิ่งมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าของเดิมแล้ว clearance ได้
ก็จบ
ก็จบ แต่ถ้าของซิ่งแล้ว clearance ไม่ได้แม่งก็เล็บก็จบเหมือนกัน
แต่เราแม่งกันเหนียวด้วย
มันหลายปัจจัย
อันนี้อะไรพี่นี่คือชาร์ปอะไรครับอันนี้ชาร์ปอะไร
ใช่
อันนี้คือชาร์ป
ชาร์ป
รับก้านนะ
นี่ชาร์ปก้าน
ก้านอันนี้ชาร์ปอก
ใช่
โอเค
ชาร์ปก้าน
ยี่ห้อมียี่ห้ออะไรบ้างพี่
ม
ของที่พี่
ี ACL แล้วก็มี King ครับ
จริง
เดี๋ยว King หยิบให้ดูก็ได้ ถ้า
ราคาต่างกันไหมพี่
King ก็จะแพงกว่าหลักร้อยแต่ว่าถ้าดูกันจริงๆแล้วอ่ะ King ค่อนข้างจะเป็น เกรดที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึง
อืมอันนี้คิงใช่ไหมพี่
ใช่คิงก็จะ เกรดก็จะ ดีกว่า NA นิดนึง
ต่างกันกี่ร้อยประมาณกี่ร้อย
500
เราดูแพ็กเกจแม่งต่างกัน แพ็กเกจแม่งต่างกันเยอะเลยอะ เอาไหนมันใช้ดีกว่ากันพี่ประสบการณ์พี่ดีกว่าเอาส่วนตัวประสบการณ์พี่
จริงๆ ถ้า shaft เนี่ย มันอยู่ที่ clearance เลยนะ
อืม
ถ้าทำให้ดีเนี่ย shaft เดิมก็เอาอยู่
อืม
แต่ถามว่าถ้าแรงม้าเยอะๆ แรงกดอะไรในห้องเผาไหม้ใน
อืม
ข้อเหวี่ยงมันเยอะๆเนี่ย อันเนี้ย คิงมันแข็งกว่า
อืม
แต่สำหรับ NA อ่ะผมว่า อาจจะไม่เห็นผลในระยะสั้นๆแต่ยาวๆอ่ะ
แต่ยาว
อันนี้มันก็อาจจะทนได้ยาวกว่า
ๆอืม
แต่ถ้ารถเทอร์โบอ่ะเห็นผลไวหน่อยใช่
เห็นผลเลย
บางที shaft มันบี้
โอเค
ถ้ารถแรงม้าเยอะๆ มีหลายเบอร์
แล้ว cam อ่ะพี่
cam ก็เนี่ย ทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช่
อันนี้คือ cam อะไรพี่
เป็น Drag Cartel ครับ อันนี้ Drag Cartel มือสอง ไอ้พวกนี้มือหนึ่งของไม่
เคใช่ไหมพี่
เค
มือสองต่างกับมือหนึ่งเยอะป่ะ
ผิดราคาเหรอ ก็เป็นหมื่นนะ
ผมอยากได้แนว street ไง แล้วก็เทลกลัวมันจะไม่เปิดมันจะไม่รู้สึกแล้วดิพี่
ก็ stage ก็ stage รถ stage
มันจะขับไม่สนุกเลย
ใช้แต่พวกอเมริกาแล้วถ้าใช้อเมริกาเนี่ยแรงอย่างแรงม้าเรารู้เลยไง
อืม
ว่าใส่ตัวเนี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ใส่ตัวเนี้ยอยู่เท่าไหร่แต่โทดานี่แต่โทดานี่
อ่าเรากะได้ วัดเอา
โทดานี่ด้วยคนมันเล่นน้อยอ่ะ
แล้วมันเวลาขับขี่มันต่างไหมพี่ผมกลัวแบบมันขับไม่สนุกอ่ะเห็นเขาว่าแท็กเทลมันขับไม่สนุก
stage มันใหญ่ครับส่วนมากอ่ะ
อืม
คนไทยแม่งติดนิสัยอย่างของแม่ง stage 4 stage 3 stage 2เนี่ยของใหม่นะราคามันเท่ากัน
อืม อ๋อคือจะเลือก stage สูงๆไว้เลย
คนแม่งก็ซื้อ stage 4ไว้ก่อน
อืม
เอาวัวใหญ่ไว้ก่อน ทั้งที่บางที อย่างที่บอกอ่ะพอซื้อใหญ่มารถมันขี่ไม่สนุก
อืม เพราะเราไม่ทำรถ drag อะเราทำรถ street
ใช่กลายเป็นเสียตังค์เหมือนแบบเฮ้ยเสียตังค์แล้วเอาแม่งเบอร์
ซื้อแม่ง stage สี่เลยอืม
stage 4เลย แรงสุดแต่แรงสุดแต่แม่งไม่ใช่แปลว่าขี่สนุกสุดนะ
อืม อันนี้ stage อะไรพี่มือสอง stage อะไร
stage 2ครับ 2.5
อืม โอเคมันก็คร่าวๆก็มีเนี่ยมี shaft อันนี้อะไรพี่แหวน
แต่นี้กันรุน
กันรุนใช่ไหม
ช้ามันมา3อย่างไงถ้าจะ
อ๋อมี shaft มีอกก้ากันรุน
อกก้านกันรุน ครบชุดมัน
มีลูกนี้กับลูกนั้น
ลูกใช่ก็แล้วแต่เลือก
ก้านก็คงตรง
ก้านตัวนี้ผมว่าโอเคสุดละ
แล้วมีต้องอะไรต้องทำอีกไหมพี่นอกจากครบชุดนี้แล้วมีอีกไหมที่ต้องจำเป็นอืม
ปะเก็นเนี่ยก็พวกโคเมติกหัวฉีดมีแล้วใช่ไหมครับ
ผมที่เดี๋ยวซื้อกิจพี่กิจเอาเดี๋ยวไปขอสปอนเซอร์พี่กิจเอา
<laughs>
พี่กิจฟังมาด้วยนะ
มีอะไรอะสปริงรีเทนเนอร์
ชุดไฟพวกคอย ต้องโดนไหม ตามหลักแล้ว
โดนถ้า ถามว่า มันจะแรงม้ามันจะขึ้นไหมก็ไม่ได้เห็นขนาดว่า
แล้วมันจะ smooth ขึ้นไหมหรือ
smooth ขึ้น smooth ขึ้นแต่ถามว่าแรงม้าสูงสุด
คอยมันก็จะเป็นตัวไหนพี่ส่วนมาก
คอยเดี๋ยวนี้มันก็ MSD ครับ
MSD เป็นคอยแยกหรือคอยเดี่ยวพวกนี้ K
เคนเป็นคอยแยกอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าสมัยใหม่มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า smart coil มันก็จะ เป็นลูกแบบนี้ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้
ลูกแดงๆเงี้ยแต่ว่า มันจะต้องมี สายคอยนะ มันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ต้องซื้อสายคอยอีกสี่ขาสี่หัว
สี่เส้น อย่างเงี้ยซื้อสี่หัว
อารมณ์เหมือน
แล้วก็มันมีอะไรอีกอะพี่คันเกียร์มีแล้ว
น็อตฟาโซ
น็อตฝาสูบ
น็อตฝาสูบใช่น็อตฝาสูบ
ฝาสูบอยู่ตรงนี้ นี่
อ๋อมันซ่อนอยู่ข้างในARP นี่ยี่ห้อเดียวอะพี่อยากรู้
ก็ไม่งั้นก็จะเป็นของ Speed Factory อะครับเป็นน็อต L19
แต่แม่งก็ไม่ค่อยได้ยินนะแต่อันนี้แม่ง
อันนี้ก็ถ้าเป็นรถ NA แค่นี้ก็เหลือแล้วครับ
อืม
ไอ้พวกนั้นจะเป็นรถเทอร์โบน็อตใหญ่
อืม แล้วมันยังไงพี่ราคามัน
อันนี้เหรอครับ
ราคามันเนี่ยทั้งหมดอะพี่มันมีอะไรบ้างผมว่าอันนี้เท่าไหร่ ลุ้นชิบหายเลยว่าเขาคิดรวมนะ
นี่ครับ 116,900
ประมาณนี้
ถูกกว่าที่เราคิดกันมาละ
ใช่ถูกกว่าไงไอสัตว์ ถูกมึงไม่ถูกกูไงไอ้เหี้ย แม่งรถแสน200,000กว่าบาท กูดูแล้วกูโดน500,000แน่เลยงานเนี้ยโอ้โหไม่อยู่หรอก
เดี๋ยว
ใช่แล้วทำหมดเลยพี่ปิ้นกระดองแล้วภายในตุ๊กแกอีกโอ้โหบานเลยอ่ะ
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเรามีค่าอย่างอื่นอีกไง ใช่
ไอ้นี่ชุดแรกที่ต้องซื้อเพราะว่าที่ผมมาซื้อเนี่ยเพราะว่า
อันนี้แค่ที่จำเป็น
แต่ไก่แม่งบอกให้เอาลูกมาแล้วจะส่งเสื้อ มันมาส่งเสื้อสูบไม่ได้ไงต้องเอาลูกสูบไป
อ๋อ ไปวัด
ใช่
กูว่าฮอนด้านี่แม่งหมดเยอะเหมือนกันเนี่ย
เดินมาแล้ว
โห
นะ
ถอยไม่ได้แล้วพี่
พี่เนาะ
นี่แค่นี่ผมสต็อกแต่ของ Honda อย่างเดียวนะ ยังไม่พอไอ้นี่เลยอะของแม่งจุกจิกจุกจิก
จุกจิกเยอะนะพี่นะ
โอ้ บางอย่างยังแบบลูกค้ายังต้องรอ
ผมมันต้องมาอีกหลายรอบไปดูแล้วเดี๋ยวพอเครื่องมันขึ้นไปได้แล้วอ่ะ ขายไอ้ที่นู้นไอ้ที่นี่หน่อยเก็บสวยนิดหน่อยอีก
มาเก็บสวยอีก
เอางี้พี่แถมอะไรผมบ้างดีกว่าแถมสักอย่างได้ไหม
ได้นี่แถม
แถมอะไรดีพี่
อยากได้อะไรดี
เดี๋ยวผมไปช่วยบอกน้องๆให้
ถ้าให้เสื้อก็กลัวใส่ไม่ได้
เอาของเกี่ยวกับรถได้ไหมพี่
<laughs> ได้ใช้เอาที่ได้ใช้ป่ะ
เอาที่ได้ใช้อะพี่ตุ๊กกิ๊กกิ๊กแถมอย่างหนึ่งก็ยังดีพี่ยื่นใจ
ได้
ตอนนี้กองจากไอเคจูเนี่ยได้ใช้แน่นอน
โอ้เทียนดีกว่าครับหัวเทียนเอาเบอร์อะไรครับ
เอาเทียนเบอร์อะไร
เทียนเบอร์
เบอร์8 หรือเบอร์9
8ก็ได้พี่
เอาให้ชัวร์เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเอาไปใช้ไม่ได้นะ
ฮอนด้าส่วนใหญ่ใช้8นะครับพี่9ใหญ่ไป
9แถมหัวเทียนให้ชุดหนึ่งแล้วกัน
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ เบอร์8
ขายกันอยู่เท่าไหร่พี่หัวเทียนชุดนี้
1,500ครับ
โอ้ happy แล้วพี่แค่นี้โอเคแล้ว
ก็เลือกได้นะหรือจะเอาน้ำมันเครื่องก็ได้แล้วแต่
น้องเนี่ยพี่หัวเทียนเนี่ยต้องใช้
เรียนได้ใช้อยู่แล้ว
เพราะน้ำมันเครื่องเดี๋ยวก็
เดี๋ยวหาสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งได้
น้ำมันเครื่องอ่ะท่อได้แล้วท่อมีแล้วขาด header ใช่ป่ะ
ใช่
ขาด header สรุปแล้วกูก็ประมาณ 99% ที่เหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งสปอนเซอร์ ก็ฝาก VTEC Outlet ด้วยนะครับ
ได้ครับผม VTEC Outlet ครับ
ก็
ร้านอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับผม
ขายอะไรบ้างพี่
ก็จะเป็นของแต่ง Honda 90% นะครับอะไหล่เครื่องยนต์เพื่อการแข่งขัน
ก็มีเยอะนะพี่นะมีเคจูน
เน้นๆเคจูน ลูกสูบก้านข้อทุกอย่าง
ก็มีครบอ่ะมึงมีตังมาพอแล้ว กูมีตังมากูก็โดนเลย
ก็ส่วนมากก็มีเลยครับ นอกจากสเปคที่แบบสเปคที่เราเนี่ย custom อย่างเงี้ย
custom
ก็สั่ง
ได้ใช่ไหม
ได้สั่งได้
ก็ดีพี่ดีดีดีไม่มีกี่ร้าน
ครับ
แต่ที่ผมดูแล้วที่มีของเลยก็น่าจะมีร้านพี่แค่ร้านเดียวที่สำหรับครบนะเพราะถ้าผมมาซื้อเนี่ยไปซื้อก้านอีกทีไปซื้อลูกอีกทีเดี๋ยวมันจะตีกันว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยก้านไม่ดีอันนี้ลูกไม่ดีอีก
ครับ อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าทีเดียว
อันนี้อย่างถ้าซื้อกับเราไปมีปัญหาก้านหนึ่ง ซื้อที่แยกมีปัญหาที่หลังมาซื้อก้านหนึ่งหรือว่าลูกแตกไปลูกหนึ่งเงี้ย
ซื้อแยกได้โอเคโอเค
ก็ซื้อแยกแหวนแยกอะไรเงี้ยเราก็แยกให้
ก็ขอบคุณมากพี่สำหรับคำแนะนำ
วาล์ว ได้ครับวาล์วเวิลเงี้ยขาดไปตัวเงี้ยมาขอแบ่งไปได้
ก็ขอแบ่งได้
ได้ครับ
ก็ฝากไว้นะครับใครจะปั้น Honda ก็
เรียนเชิญครับ
ฝาก VTEC Outlet ด้วยโอเคสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ